สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอเลขดับหลักร้อยสูตรที่เจ็ดนะครับผม เลขดับหลักร้อยสูตรที่เจ็ดแนวทางย้อนหลังสิบงวดดูไปพร้อมกันหน่วยบนร้อยครั้งที่สองหน่วยบนร้อยครั้งที่สองอันนี้คือสูตรนะครับสิบเจ็ดมกราคมแปด แปด สิบหกได้หกเป็นเลขดับหก สาม เก้า ห้าหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาหนึ่งกุมภาพันธ์ห้า สามเป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับหก สาม ศูนย์ เจ็ดหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มาสิบหกกุมภาพันธ์เจ็ด สองเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับหก ศูนย์ สามหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับ เก้าไม่มานะครับผม วันที่หนึ่งมีนานะครับ สาม สามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหก ห้า สาม แปดหลักร้อยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาสิบหกมีนาแปด แปด สิบหก ได้หกเป็นเลขดับหก สี่ สอง สองหลักร้อยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาหนึ่งเมษาสอง เก้า สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก สอง เจ็ด ศูนย์หลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับ หนึ่งไม่มานะครับ วันที่สิบหกเมษาศูนย์ สองเป็นสองได้สองเป็นเลขดับหก เจ็ด แปด เจ็ดหลักร้อยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับสองพฤษภาเจ็ด ศูนย์เป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับหก สอง เจ็ด สองหลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาสิบหกพฤษภาสอง ศูนย์เป็นสองในสองเป็นเลขดับหก ห้า เจ็ด เก้าหลักร้อยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มาหนึ่งมิถุนาเก้า หก สิบห้าได้ห้าเป็นเลขดับหก เก้า เจ็ด สองหลักร้อยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับผมสิบหกมิถุนาสอง หนึ่งเป็นสามได้สามเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ